สวัสดีครับ อยู่กับ Donutguitar ห้าห้าห้า Shop นะครับเนี่ยมาดูกีตาร์นี่เลย Fender นะครับ ปีเก่าด้วย หนึ่งเก้าเก้า อะไรสักอย่างนี่นะครับ เดี๋ยว ก็ดูเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิด serial number ให้ดูสภาพก็ตามนี้นะครับ ก็ถือว่า ถ้าเทียบกับอายุก็ยังหล่อนะ ผมว่า ข้างหลังก็มีรอยเข็มขัดอยู่แล้วนะครับ ตามปีนะครับ อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นี่ให้ดูชัดเลยนะครับ คอยังโอ้ดีมากครับตลอดแน่นเลย นี่ครับ ก็ดูปีแล้วกันนะครับ ปีเก้าสองหรือเปล่าครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ